อะไรอะ เฮ้ย อย่าบอกนะนี่คือ ของที่ดีที่สุดในเมืองใต้น้ำมันเวอร์มากเลยอะมันเอามึงเวอร์จังอะ ทำไม map นี้จู่ๆมาถึง mass ขึ้นมาวะ <laughs> แล้วตอนนี้นะครับเราอยู่ใน Roblox Map Fish It นะครับซึ่งผมก็ไม่โกหกคนดูนะฮะก่อนหน้านี้ผมได้ไปเล่นใน map นี้โอ้โหน่าจะเมื่อนานมาแล้วในไลฟ์ไหนสักไลฟ์นึงอ่ะเข้ามาเล่นประมาณแค่5 นาทีนะครับผมแล้วก็กดออกเลยซึ่งตอนนั้นนะผมก็ยังไม่รู้รายละเอียดอะไรเกี่ยวกับเกมนี้มากมายเหมือนแบบพยายามหา map ใหม่ๆเล่นอะไรตอนนั้นนะแต่ทีเนี้ยพอมัน mass แล้วคนมันเล่นเยอะผมก็เลยเอ๊ะมันมีอะไรให้น่าสนใจใน map นี้กันนะงั้นวันนี้เรามาพิสูจน์กันเลยดีกว่าครับโอ้โหดูดิในตัวผมยังมีปลาเนี่ย <laughs> ปลาการ์ตูนอยู่เลยคนดู มีปลาเลยเต็มไปหมดเลยเนี่ยอ่ะก่อนอื่นเลยผมขออนุญาตขายทุกสิ่งทุกอย่างออกไปก่อนแล้วกันนะครับโอ้โห แม่ง ขี้เกียจชิบหายเบ็ดโง่ๆหนึ่งอัน potion ไม่มีอะไรเลย bobber ก็เป็น bobber 8 lucky ขี้เกียจมากอุ้ยมาทั้งทีก็ขอสุดเลยละกันก่อนอื่นขออนุญาตดูก่อนเลยละกันนะครับว่าใน store เนี่ยมีอะไรให้เราซื้อบ้างมี boost server ครับอันนี้คล้ายๆกับSteal a Brainrot เลยนะซึ่งก็อาจจะโชคดีได้ปลาดีขึ้นหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันกูบอกตรงๆกูไม่มีความรู้อะไรสักอย่างกับการเล่นครั้งนี้นะครับแต่นี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการมาเล่นแบบนี้จริงๆจังๆเพราะฉะนั้นวันนี้จะเป็นการเปย์แบบหมดเนื้อหมดตัวไม่ว่าอะไรที่มันแบบดูดีมีราคาผมจัดหมดแน่นอนแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยตกปลามันก็ต้องมีเบ็ดนะคนดูซึ่งใน shop เนี่ยก็มี Blossom Pack นะกับ Futuristic นะครับสีแดงกับสีชมพูโอ้โห เอาเลยดีไหมผมว่ามันถึงเวลาที่เราต้องเอาแล้วครับคนดู Blossom Pack 399 Robux จ่ายแม่งเลยฮะไหนดูซิโอ้โห มาถึงให้มันจัดแบบเบ็ดแบบดีที่สุดอะใน shop นะตอนนี้ว่าไงวะ แต่เดี๋ยวนะ skin อะ อ้าว อันนี้คือ skin เหรอ เอ๊มาถึงมันจะเริ่มแบบควายๆเลย <laughs> ไปดู stat หน่อยไหมว้าย skin จริงๆด้วย <laughs> ต่อให้เป็น skin ผมก็มั่นใจว่ามันสวยงามมันต้องตกปลาได้ดีแน่นอนแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้ว skin มันมีแล้วว่าผมว่าเราต้องหาเบ็ดแบบดีๆแล้วครับคนดูก่อนอื่นเลยเนี่ยนี่เข้าร้านเบ็ดก่อนเลยครับโอ้โห Hyper Rod นะครับอันนี้ต้องใช้ game pass นะคนดูที่เหลือมันใช้เงินเกมหมดเลยแล้วถ้าเกิดเราจะซื้อล่ะ โอ้โหเราต้องจ่ายเงินเนาะ999 Hyper Pack เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เหมือนผมจะเห็นว่ามันมีอยู่ตรงนี้นั่นไงคนดู มันมีจริงๆด้วยมันได้เป็น Hyper Bait ไอตัวตุ้มน้ำอย่างดีกับตัวเบ็ด exclusive เลยด้วยเพราะฉะนั้นผมมองว่าการใช้999 Robux นี้อาจจะเป็นแพ็คที่ดีสำหรับตัวเราที่ขี้เกียจนะครับผมเพราะฉะนั้นจ่ายเลยครับผมใช้เงินแก้ปัญหา สำหรับใครที่กำลังมองหาสินค้าเกี่ยวกับ Roblox หรือเว็บเติมเงินดีๆ เป็นกันเอง ต้องนี่เลย บอยพาสเทลสโตร์ร้านจำหน่ายสินค้าและบริการ Roblox แบบครบวงจร บอกเลยว่าร้านนี้มีทุกอย่างตั้งแต่สินค้ายันไปถึงบริการใน map ดังๆของ Roblox เลย ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Grow a Garden Steal a Brainrot 99 คืน Fish It หรือแม้แต่ Build a Zoo ก็มีเช่นกัน แถมยังมีเกมอื่นๆอีกด้วยนะ และที่สำคัญที่สุด ร้านนี้มีแม้กระทั่งบริการเติม Robux และ game pass ที่บริการรวดเร็วทันใจที่สุดอีกด้วย โอ้โห ดีขนาดนี้ต้องมาใช้บริการแล้วกับ บอยพาสเทลสโตร์ร้านเติม Robux ที่คุณวางใจ บริการคุ้มค่าปลอดภัย และรวดเร็วครับ ลิงก์จะอยู่ข้างใต้ด้านล่างคลิปนะจ๊ะ และคิดว่ากูสนไหม กูไม่สน เพราะกูอยากเล่น <laughs> ก่อนอื่นเลยครับ เราเปลี่ยนเบ็ดมาใช้อันนี้ก่อนครับ เบ็ด 1 กิโลครับ โอกาสความโชคดี 130% แล้วก็ speed 13% นะครับ ส่วน dropper ของเราครับ โอ้โห lucky 40% อันนี้ต้องใช้เลยครับทุกคน ก่อนที่เราจะไปตกปลากันผมยังรู้สึกว่ากาชามันมีให้เราสุ่มอะเราจะไม่สุ่มมันก็กระไรอยู่ปะซึ่งผมเห็นคำว่า new เห็นคำว่า new ไม่ได้ มันต้องอยากได้ 500 Robux จ่ายเลย มาเลยครับ ว้าบโอ้โห มาถึง 10% อันแรก ไปอันต่อไปกันเลย โอ้โห Cursed Soul อยู่ข้างหน้าอีก สะดุ้งเฮือกเลยเมื่อกี้สะดุ้งเฮือกเลย ได้ทุกเบ็ดยกเว้นเบ็ดที่ดีที่สุด <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับคุณดูอย่างน้อยมันก็เป็นแค่ skin นะครับ ซึ่งตอนนี้ skin ที่ดีที่สุดของเราจะเป็น Exclusive นะครับ เราก็จะใช้เป็น skin อันนี้ไปก่อนนะ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ผมเห็นอะไรอะ Spin Wheel งั้นเหรอ อยากรู้เหลือเกินว่ามันมีอะไร ขอเช็คตรงนี้นิดนึงมันคืออะไรวะเนี่ยอ๋อ น้ำยาครับ น้ำยาเพิ่ม น่าจะเพิ่ม lucky ครับ ซื้อไว้ทั้งหมดเลยได้ไหมเผื่อไว้คิดว่ายังไงก็น่าจะได้ใช้ อ่ะ อันนี้เพิ่มเปอร์เซ็นต์ lucky mutation เนี่ย จากที่ผมไปถามเพื่อนมาเนี่ย มันเหมือนกับว่าเราจะสามารถ enchant เข้าเบ็ดได้ด้วยโอ้ก็ซื้อเผื่อไว้ โอ้โห แม่ง หลังๆมาเริ่มใช้ตังค์แก้ปัญหาไม่หยุดเลยเอฟ <laughs> อ่ะไป spin wheel โอ้หนึ่ง spin เลือกได้ว่าจะได้อะไรมา ไหนๆก็ไหนๆแล้วอุดหนุนสัก5 spin แล้วกัน อยากรู้ว่าจะเป็นยังไง แต่ขอไม่ถึง10 spin นะครับ รู้สึกว่าตอนนี้ Robux เริ่มไหลเป็นน้ำแล้ว <laughs> ถ้าดีสุดเนี่ยน่าจะต้องเป็นตัวสีม่วงกับสีแดงนะ แต่อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เงิน ไอ้ควาย โอ้โหหนักมากคุณผู้ชม วิ Enchant Stone อันนี้อาจจะไม่แย่ Burger Boat 200 Robux กูเอาหมดอะ <laughs> เอาหมดครับเบอร์เกอร์ boat ผมเอาหมดเลยไหนไหนไหนเรือเราอยู่ไหนนี่ hyper boat ของเราอันนี้ อุ้ย top speed กับ handling แล้วเรืออันนี้เราล่ะ จะรอช้าอยู่ใหญ่ล่ะไปกันเลยสิวะ <laughs> อีสัตว์คนหลอนเลย ชอบอ่ะชอบอ่ะชอบอ่ะเริ่มหนุกแล้วเริ่มหนุกแล้วเหมือนกับตอนนี้นะครับทั่ว map เนี่ยก็จะมี จุดตกปลากันหลายจุดมากเลยนะครับอ่ะเอาใกล้สุดเลยที่นี่ก่อนโคฮานะ นี่ อ่ะตรงนี้ผมว่าอาจจะเป็นจุดที่ตกปลาชั้นดีได้เลยนะคนดูลองดูซิแถวนี้มีอะไรให้ตกดีๆบ้างเอาจริงเกมมันก็แอบเพลินนะตกปลาขายอะไรเงี้ย โอ้โห มาถึงกับได้บลูมันโต้ครับ ไหนดูซิ อุ้ย โอ้ได้ new เรื่อยๆเลยครับอันนี้คือได้ new เรื่อยๆเลย ต้องรอดูนะครับว่าเราจะได้ปลาตัวใหญ่ๆอะไรใหม่ๆหรือเปล่าแต่ตอนนี้คือเหมือนจะยังไม่มีปลาตัวใหม่ๆเลยนะอุ้ยแต่ว่าตรงนี้คือเราเข้าไปข้างในได้นี่ โอ้โห volcano มาลองเบ็ดใหม่ของเรา กับ จุดนี้ดู perfect ครับ เฮ้ย Fire Damsel อันนี้คือเราอยู่ในโคโนฮะ volcano นะครับของ rare สุดเนี่ยจะเป็นเจ้าตัวปลากระเบนนะครับซึ่งก็มีระบบ auto ให้ด้วยโอ้อันนี้ผมเพิ่งเคยเห็นนะอันนี้คือผมว่าน่าจะมาเอาอวดปลากันปะเพราะอย่างนั้นถ้าเราจะอวดปลากันแล้วได้ปลาดีๆเนี่ยเราอาจจะต้องใช้ของแหละครับเจ้านี่ครับ lucky 1ครับใช้ไปเลยฮะ lucky 2ด้วยกูใช้หมดเลยนี่เวลาขึ้นเลยครับ lucky booster ดูซิจะได้ปลาอะไรดีๆอีกมั่งไหม อึ๊บ โอ้ อันนี้น่าจะตัวใหญ่ถ้ามันขึ้นวิบวับวิบวับเนี่ยน่าจะตัวใหญ่ครับเป็นไปได้ไหมขอกระเบนสักตัวหนึ่งกระเบนลาหูอะไรเงี้ย อึ๊บโอ้โห ยากเลยทีนี้ อึ๊บ โอ้ เอา <laughs> เอาตายเลยเหรอ อ๋อมันคือลาวากูขอโทษอีเดี๋ยวเราเอาปลามาขายกันดูนะครับผมว่าเราจะได้สักกี่บาทจากการที่ตกมาเมื่อกี้นะครับ Q sell all ไปเลยฮะ โอ้โหได้มา 7K ครับคนดูผมว่าเราไปจุดใหม่ดีกว่าถ้าจุดใหม่เนี่ยใน map มันก็ต้องเขียนว่า new ถูกไหม Esoteric Depth Lost Island แล้วก็ Coral Reef งั้นเราไปขวาก่อนเลยครับไปดูปลาใหม่ๆกันดีกว่านะคนดูซึ่งปลาเก่ากูยังไม่รู้เลยกูไปปลาใหม่แล้ว ว้ ว Asterisk Island เข้าไปดูข้างในดิอุ้ยเป็นเหมืองแร่ครับคนดูเป็นเหมืองแร่นะนครเหมืองแร่ข้างล่างจะมีแบบปลาในตำนานหรือเปล่าหรือจะมี legender เหยื่อในตำนาน เกิดไม่ทันนะดิ กูบอกเลยใครเกิดทันน่ะมึงไม่เด็กแล้วนะ <laughs> โอ้ยกูจะรั่ว โอเคลงมาครับโอ้มีชั้นใต้ดินด้วย โอ้ my god นี่มันคืออะไรกันครับเนี่ย เราอยู่ตรงส่วนไหนของ map ของโลกเนี่ยนี่ครับเปิดแล้วฮะ Asterisk Depth ครับมี secret 2ตัวมี mythic 1ตัวนะฮะผมว่าผมจะใช้เวลาอยู่ตรงเนี้ยครึ่งชั่วโมงอัดยาวเลยเอาให้ได้นะครับผมสำหรับปลาใหม่แล้วเราต้องตกตรงไหนอะตรงนี้เหรอ อุ้ยใครอะ กูจะรั่วคนดูกูเจออาเดียเฉยเลย อ่ะลองตกดูครับคนดู อุ้ยอันนี้กดเยอะอันนี้กดเยอะ โอ้โหมาแล้วครับตัวนี้ Shiny Rock ครับผมโอ้ยังเป็นปลาระดับกากอยู่ผมว่าเราต้อง boost เซิร์ฟเวอร์แล้วครับคนดูถ้าเราจะอยากได้ปลาดีๆนะขออนุญาต boost เลยครับ ว้าว มาแล้วแล้วกู boost อีก300มาแล้วครับเซิร์ฟเวอร์ boost แค่นี้พอฮะคูณ4พอครับแค่นี้น่าจะเห็นผลละ เฮ้ย เดี๋ยวนะผมได้อะไรคุณดู <laughs> มันมีหนวดปลาหมึก ตกได้ด้วยเหรอวะมันระดับอะไรครับเมื่อกี้โอ้โหระดับ rare ครับคูณ4ปุ๊บขึ้นระดับ rare เลยหรือว่าไหนๆเรามาครั้งหนึ่งแล้วเราก็ต้องมาให้สุดปะ ก็ขึ้นไปเลยคูณ8 max สุดแล้วปะต้อง max สุดแล้วล่ะโอเคคูณ8คลิปเนี้ยผมบอกเลยว่าผมจะไล่ล่าตัว secret ให้หมด โอ้ยมึงเซิร์ฟเวอร์ lucky จริงปะเนี่ย กูว่าทำเลไม่ดีแล้ว เฮ้ยอะไรอะ The All Plant Enchant Stone ตรงนี้คือเรา enchant ได้เลยเหรอ หรือว่าอุ๊ย Curse 1คืออะไรครับอ๋อนี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว Curse 1โอกาสออก 5% อันนี้คือดีปะทำอะไรได้เอ่ยขออนุญาตอ่านนิดนึงครับลบ 75% luck บวก 75 mutation chance อ๋อคือตกปลามันติด mutation ได้ด้วยเหรอไหนดูดิได้ปะ ก็ไม่มีสถานะอะไรนะ อุ๊ย Charmed Tank คนดูสถานะแปลกๆมาแล้ว เฮ้ย Gold Shiny Coral Tank เฮ้ยหรือว่า 5% นี้มันจะดีวะ Shiny Rockfish โอเคแต่เหมือนกับการกด auto เนี่ยมันจะ ได้ stat ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะถ้าเราจะกดดีๆต้องแบบกดมือเองเป็น Amazing อย่างเงี้ย อ่ะอันเนี้ยอาจจะได้ของดี ก็ไม่ได้ดีนะ <laughs> Ghost Shark Hunt Event has start เฮ้ย มีอีเวนต์ตรงไหนนะอีเวนต์เข้ามาพอดีคนดู เดี๋ยวเดี๋ยวไหนๆอีเวนต์มันมาแล้ว ผมว่าเราอาจจะต้องลุยกับอีเวนต์นี้แล้วครับ Ghost Shark Event โอ้โหอยู่ไกลมาก แต่คิดว่าน่าจะยังไปได้ครับด้วย <laughs> เรือเบอร์เกอร์ของเรา ไป let's go เฮ้ย1 ใน 250อุ้ย กูว่าเกมหลอกกูละ <laughs> ผมว่าเราต้องไป new อีกที่หนึ่งละ Coral Reef Coral Reef เอา Coral Reef ที่เรามาตอนแรกนี่ เหมือนจะใช่เลย เอาเรือกู เอาเรือใจเย็นใจเย็น มีปลาด้วยเหรอตรงเนี้ย เฮ้ย อ๋อ เป็นคนละที่กันครับ ปลาใหญ่สุดเหมือนจะเป็นฉลามครับ อ้าปากเลย แล้วก็มีปลาอะไรไม่ได้ปลาวัวเหรอ มีกุ้งเหรอฮะ มีเต่าด้วยฮึบ ปลาบินครับ โอ้ เชื่อไหมครับคนดู ผมยืนตกอยู่อย่างเนี้ยชั่วโมงหนึ่ง แม่งไม่ได้ปลา secret หรือ mythic สักตัว อีห่าลาก legend กูยังไม่ได้เลย เดี๋ยวไปลองดูผลประกอบการสิว่า1ชั่วโมงของการตกปลาของเรา มันจะ ได้สักกี่บาทนะครับ แล้วนี่คืออะไรครับเนี่ย Water Weather Machine นี่คืออะไรอ่ะ เหมือนจะเป็นเครื่องควบคุมสภาพอากาศหรือเปล่าครับ Why Cloudy Snow Shark Hunt อ๋อ คือสามารถใช้ตังค์เพื่อเปลี่ยนสภาพอากาศได้ด้วย เด้อแต่ยังไม่ใช่เป้าหมายของเราครับคนดู กลับไปเช็คก่อนครับ1ชั่วโมงที่เราตกกันมาเนี่ย เราได้ตังค์ทั้งหมดเท่าไหร่นะคนดูเดี๋ยวดูซิ1ชั่วโมง แต่เราไม่ได้ปลา secret ไม่ได้ปลาแบบดีๆเลย ผมว่าแม่งอาจจะได้ไม่เยอะป่ะ 71,000เอาเรื่องนะเนี่ย 71,000แบบนี้คือเรารวยล่ำซ้ำเลยนะคนดู แต่ตอนนี้ผมจะบอกว่าเราอะไปดูมากัน2จุดแล้วครับคนดูก็คือจุดเกาะใหม่นะครับ อย่าง Asterisk Deep กับ Coral Reef เนี่ยอันนี้เราไปดูมาแล้ว เราเหลืออันสุดท้ายครับที่เรายังไม่ได้ไปดูนั่นก็คือ Lost Idol New Fish อะไรขึ้นคำว่า New กูเอาหมดอยู่แล้ว ไหนดูซิ Lost Idol เหรอมันคืออะไรวะ Lost Idol เริ่มเห็นวี่แววของซากปรักหักพัง หรือว่าหลอนสุดสัปดาห์จะกลับมาอีกแล้ว <laughs> บนเกาะมีอะไรด้วย นี่คืออะไรอ่ะ Buy Driving Gear 75K Coin เกมนี้มีดำน้ำด้วยเหรอ ฮะ ไอ้เชี่ยโอ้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 ทำไมเจ็บทำไมเจ็บ เดี๋ยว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 กูใส่ยัง กูใส่ยัง กูใส่แล้ว กูใส่แล้ว ไอ้เชี่ยคนดู ไอ้เชี่ยเมืองใต้บาดาลครับคนดู my god แล้วมีปลาอะไรวิ่งตามกูมาเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนปลาโจมตี โอ้ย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 อะ ตุย <laughs> โอเค ดำเลยครับ โอเค โอ้มันสุดยอดมากครับคุณดูเหมือนทางเข้าจะอยู่ข้างล่างนะครับไม่มีเวลาบอกด้วยว่าเราดำน้ำเหลือกี่นาทีแต่ตอนนี้ผมเข้ามา <gasps> อันนี้คือรอดยังรอดแล้ว Oh my god เชี่ยวิหารใต้ทะเลคุณดู เวอร์มากเวอร์จัด <gasps> Oh my god treasure room ครับห้องแห่งขุมสมบัติต้องกินยา lucky เลยครับ mutation กินยาแม่งทุกอย่างเลยครับแล้วก็ blooper เราใช้ lucky 40% ครับแต่ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ก็ยัง boost อยู่ครับแต่ว่าเรามีนี่ครับ extra luck ด้วย แล้วก็ small luck ผมว่าตอนนี้เนี่ยมันถึงเวลาที่เราแบบเพิ่มอัตราคูณให้ได้สูงสุดแล้วผมจะต้องจับตัวที่ rare ที่สุดใน map นี้ให้ได้ มาครับ เดี๋ยวเราลองตกมือก่อนสัก10 รอบดูนะคนดู มาดูกันว่าดวงเราจะดีไหมฮะเรามี โอ้โห นี่คือปลาใหม่ครับขอดูในเล่มหน่อยนะครับว่าน้ำหนักมันจะอยู่ที่เท่าไหร่15 ถึง 28แสดงว่าเราได้ตัวกลางๆนะครับคนดูโอเคโอเค มาเราลองตกมือกันคนดูลองตกมือกันดูครับเผื่ออาจจะมีอะไรดีๆโผล่ขึ้นมาโอ้ปลาหมึกเขาตัวแมงกะพรุนเขาตัวใหญ่มาก Angelfish ป่ะ12 กิโลครับโอ้โห เฮ้ย Spot Lanternfish อึ๊บเฮ้ย Anglerfish เช็ดโดเกือบสุดครับคนดูน้ำหนักผมเกือบสุดเลย weight กลางๆเนี่ยจะเป็น 57-65 ครับเอาแล้วฮะตอนนี้ผมว่าดวงเราเริ่มมาแล้ว แต่ตอนนี้ผมสงสัยอยู่หนึ่งอย่างอย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะผมแค่กำลังงงเว้ยคนดูว่าเนี่ยตรงเนี้ยไอเซลอีกที่หนึ่งอ่ะมันอยู่ตรงไหนมันคือจุดเดียวกันเว้ยมีไหม ไม่มีปะ เหมือนจะไม่มีครับคนดูอุ้ย อุ้ย อย่าบอกนะกูจะตายอ่ะ โอเคคนดูตอนนี้เรามาอีกจุดหนึ่งแล้วครับ อะไรครับเนี่ยเบ็ด ปลา angler rod ครับแต่ตรงจุดนี้เหมือนจะไม่มีที่ตกปลานะคนดูเหมือนจะเป็นแค่แบบแท่นบูชาเบ็ดในตำนานนี่มัน legender ชัดๆเพื่อตามหาเบ็ดในตำนานเราต้องทำขนาดนี้เลยเหรอมันควรจะมีทางเข้าอีกครับผมว่านะเนี่ยมีข้างล่างเนี่ย1 จุดแล้วแน่ๆเฮ้ยนี่ไง ใช่ตรงนี้จริงด้วยเดี๋ยวว่ายน้ำไปครับค่อยๆว่ายน้ำไปครับเข้ามาครับฟับ โอ้คนตกตรงจุดนี้เยอะมากแล้วขออนุญาตดูใน index หน่อยครับมีการปรับไหมนี่เปิดแล้วครับอ๋อไม่ค่อยต่างกันครับแต่เหมือนปลาระดับล่างสุดมีความต่างครับตัว secret ฮะคือปลาระดับทั่วไปอ่ะเหมือนเดิมเนี่ยเห็นป่ะระดับทั่วไปเหมือนเดิมแต่ตั้งแต่ secret ลงมาเนี่ยมีความต่างกันเห็นไหมคนดูเนี่ยมีตัวเนี้ยเพิ่มเข้ามาเว้ยผมว่าเราต้องตรงนี้แหละตรงนี้คือจุดที่ควรทำครับอ่ะคนดูผมจะลองปล่อย auto นะครับอยู่ตรงนี้สัก1 ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวผมจะอัดฟุตจากหน้าจอทิ้งไว้นะแต่ผมจะไม่ได้อัดจากหน้าจอกล้องนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะมีปลาอะไรแปลกๆมาหรือเปล่า นะครับผมถ้ามันมี ก็ดีแต่ถ้าไม่มีก็กากมาดูครับว่า1ชั่วโมงจะได้เงินเท่าไหร่กันครับ Let's go ครับ เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกไอสัตว์ตี 3แล้ว1ชั่วโมงเต็มๆมีปลาดีๆไหมวะโอ้โห เขียวอีกูนึกว่าอยู่ทุ่งสวรรค์นะ <laughs> เหมือนจะได้ปลาใหม่มาตัวหนึ่งเลยปะนี่ครับคนดูได้ปลาใหม่มาอีกตัวหนึ่งครับ monk fish ครับผม น่าดีใจไม่ถึง1ชั่วโมงได้ปลาระดับอะไรนะ mythic Mythic ก็ดู epic อ่ะสีม่วงอ่ะ แล้วก็ได้ anglerfish เพิ่มมาอีก1ตัวครับอูแต่ตัวใหญ่อยู่นะ60โลกับ149กิโลสรุปแบบสั้นๆง่ายๆเลยนะเกลือดิอีรอยอะไรล่ะแม่งเลยจาก 6K จะกลายเป็น 49K แม่งเอ้ยโอ้ดูดวงไม่ดีเลยว่ะทำไงดีวะหรือว่า bet เรามันยังกากอยู่วะเดี๋ยวขอกลับไปดูที่ร้าน bet อีกนิดนึงได้ไหมถ้าดีสุดตอนนี้มันก็ควรจะเป็นนี่ป่ะเนี่ย game pass เนี่ยแล้วก็1ล้านแต่ว่า game pass เรามันแค่ 130% แต่ถ้าดีสุดจะเป็น1ล้านแล้วถ้าเกิดสมมติเราใช้ Robux จะใช้เท่าไหร่ 2,500 ได้ 500,000 Robux เราต้องจ่าย 5,000 Robux อะไอ้ bet เหี้ยเนี่ยเลยนะ เกาหัวแกกๆเลยว่ะ อ่ะ กูเติม 2,500 พอเพื่อไอ้ bet เหี้ยนี่มาเลยครับ โครมครับ 280% 23 speed 190 กิโลโอ้โหคุณดูเป็นไงอะ อะไรอะ เฮ้ย อย่าบอกนะนี่คือ ของที่ดีที่สุดในเมืองใต้น้ำมันเวอร์มากเลยอะมันเอามึงเวอร์จังอะ อย่างน้อยนะเราก็ได้เห็นว่ามันคือตัวอะไรนะต่อให้เราจะไม่ค่อยดีขนาดนั้น <laughs> ผมรู้สึกว่า ผมอยากจะลองอะไรอีกสักนิดก่อนที่เราจะจากกันไปผมอยากซื้อ Enchant อันนี้ 49 Robux สัก 5 อันนะประมาณ 250 Robux เอาเลยเหรอ Curse อีกแล้วว่ะพอซื้อปุ๊บมันสุ่มตรงนี้เลยเหรอ กูว่า curse ของกากแหละ โอ้โห curse มันโอ้โหผมว่าที่มันไม่ได้ดีๆเพราะ curse เว้ย จบจบจบไปเลยไปเลยจบเลยอันนี้จบเลยไป let's go let's go bro มาถึงเวลาแล้วมาถึงเวลาที่เราต้องเฉิดฉายแล้ว อู้ Angler Fish 62 กิโล ชิบหายแล้วกูใช้ดวงไปแล้วว่ะได้ตัวซ้ำซะงั้นและ 40/40 rainbow ครั้งนี้แหละมาไม่เยอะสู้เลยกากแน่นอน 100% แหละ <laughs> งอมแล้วอ่ะ อุ้ยทำไมปลามันดุจังเลยเยอะสู้อุ้ยอุ้ยอ่ะปลาดุจังมันขนาดนี้แสดงว่าต้องได้ตัวดีแน่ๆเลยไอ้อย่างน้อยอ่ะกูพูดเลย Angler Fish แน่นอนจังหวะเนี้ย ตาย <laughs> โคตรควายเลยแม่งเท่านี้ครับคนดูถือว่าเราได้ทำเต็มที่แล้วนะครับแล้วปลาที่เราได้ดีที่สุดนะครับก็จะเป็นเจ้าตัวนี้ครับAngler Fish นะครับผมแล้วก็เจ้าที่ขายไปเมื่อกี้นะครับชื่อว่าอะไรนะ Monk Fish นะครับสองตัวนี้คือดีที่สุดของเราในวันนี้แล้วนะครับ1ชั่วโมงนะครับผมกับการตกเจ้านี่มานี่คือใหญ่ที่สุดแล้วอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวครั้งหน้าถ้ายอดวิวมันดีเดี๋ยวเรามีต่อแน่นอนนะฮะและเดี๋ยวเราจะไปจับปลายักษ์กันให้ดูนะคนดูเอาเป็นว่าวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยเจอกันคลิปหน้าครับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย